เดมี่นะครับวันนี้ก็สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีครับต้องขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายขอบคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือ2ออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจต 0863557893 ขอขอบพระคุณครับ
บนเวทีครับครึ่งทางแล้วครับ ยกนี้ดีทุกคนมั่นใจครับว่าเดือดแน่นอนครับเดี๋ยวดูครับ จะจบยกนี้เลยหรือเปล่าครับเพราะว่าเริ่มเน้นกันมากขึ้นแล้วครับนี่แหละครับหมัดครับ เหมือนค้อนปอนแล้วครับทุบใส่กันครับ
โอ้โหวัดความหนักกันเลยนะครับปักหลักยืนกันใกล้ๆด้วยนะครับภูทอกก็ไม่ถอยครับเจาะล่างไปครับแสนเพชรก็เจาะคืนโอ้โหคู่นี้
ไม่ยอม
ทีต่อทีเลยครับวัดกันที่ท่าทรหดแล้วครับทั้งคู่เนี่ยครับมาเตะมาเตะคืนไม่มีของฟรีอ้าวเดี๋ยวครับเดี๋ยวยางแตกมีหมัดด้วยครับ
ไม่บังด้วย โอ้โห
โอ้โหโอ้โหอะไรกันนี่ไฟแดง
โอ้โห
จอมบูเลยครับบึงการน้ำเงินบุรีรัมย์ โอ
โอ้โห้
ยมาแอนตาซินจะได้แจกยังติบ
ศอกซ้ายแสนเพชร รออยู่ครับแอนตาซินรออยู่เดี๋ยวดูครับคู่นี้นี่มีความเป็นไปได้ครับ เพราะว่ามีของหนักของแหลมของคม ซัดใส่กันแบบไม่ยอมรับตู้ครับเน้นๆเลย
เป็นเหตุผลครับที่ทำไมภาคที่2ถึงเกิดขึ้นวันนี้ครับเพราะว่าไฟแรงแลกกันโอ้โหแม่ออกมาน่ากลัวเลยครับมีหมัดอัปเปอร์คัตอ้าวซ้ายศอกก็น่ากลัวคู่นี้หนักแรงเจอกันครับยกนี้ยกที่3เท่านั้นเองครับแต่ว่าดับเครื่องชนกันแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับ ศึกเพชรยินดีครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์จัดไว้แบบโอ้ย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 นี่ครับสัปดาห์หนึ่งเราเจอกัน3วันแล้วครับวันอังคารครับมวยมันสนั่นเมืองจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตวันพฤหัสบดีแบบนี้ครับศึกเพชรยินดีจากเวทีมวยราชดำเนินแล้วก็พรุ่งนี้ครับวันศุกร์มวยมันวันศุกร์จากเวทีมวยนานาชาติรังสิตครับ3รายการต่อสัปดาห์ครับต้องขอบคุณ
โอ้โห
True for You ช่อง 24 ด้วยครับ
บนเวทีนี้ตื่นเต้นครับทุกจังหวะทุกอาวุธที่ออกแหละครับเพราะว่าทั้งสองคนครับภาษากายบนเวทีนี้บอกว่าไม่อยากได้ยินเสียงระฆังยกสุดท้ายครับไม่อยากลุ้นคะแนนไม่อยากฟังคะแนนเพราะครั้งที่แล้วมันคาใจจริงๆ
เอาละครับต่างฝ่ายต่างเจ็บแล้วครับว่าอยู่ที่ว่าใครเจ็บแล้วจะทนได้ครับภูทอก ดึงเกมให้แสนเพชรนี่ เข้าหาก่อนนะครับอ้าวซ้ายโอ้โหซ้าย
โอ้ สูงเลย
กะก้านคอเลยนะครับแข้งขวาคืนไปครับแต่ว่ายังยกบังหมัดเฉียวไปอ้าวรวบไว้กรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โห
โอ้โห วันนี้ครับ ว่าคู่1คู่2นี่ว่าเกมสั้นไปแล้วครับแล้วคู่นี้แนวโน้ม ดูครับ ก็เนี่ยครับมันสนุกตรงนี้ครับเวลามวยบูมวยพันแกร่งนี่เวลาออกอาวุธนี่ระบบการป้องกันตัวอาจจะไม่เยอะครับโอ้โหดูครับมากล้าออกด้วยกันทั้งคู่หมดยกที่3พักกันแป๊บเดียวครับการจังหวัดอุบลราชธานีมวยเริ่มชก1
โอ้โห
ทุ่มตรงนะครับถ่ายทอดสดทางเพจ 789 ไทเกอร์ครับวันคริสต์มาสครับศึกเพชรยินดีอึ่งอุบล 789 ไทเกอร์มหากุศลครับที่อำเภอตราการจังหวัดอุบลครับเรียนเชิญครับพรรคพวกเพื่อนฝูงของพี่อึ่งอุบลครับ
เอาละครับ3ยกที่ผ่านมาครับ วัดความหนักวัดความเร็ววัดความแรงแต่ยกนี้ครับแม่ต้นยกดีวัดความแกร่งครับวงในทันทีแล้วก็ออกมาสู้นอกครับแม่ของถนัดอยู่ข้างนอกแล้วครับมีหมัดมีศอกเอาน้ำกระจายแล้วครับภูทอกอัดลำตัวตามไป
มาคู่นี้นี่ใครเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินแล้วดูว่าทำได้ชัดเจนเลยนะครับ
ไอ้
ยกนี้ภูทอกไม่ถอยแล้วก็มีศอกใกล้ๆครับแสนเพชร
สับศอก โอ้
เดี๋ยวได้เห็นเลือดเดี๋ยวได้เห็นช็อตน็อกยัดไปกรรมการชัยยุทธแยกก่อนเห็นว่าใกล้เชือกมาสู้กันต่อครับ
โอ้โหอ่ะนี่ครับ มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วขยับเข้าไปภูทอกแต่ว่าแสนเพชรครับ มาไฟที่แล้วเดือดโอ้ยนี่ครับมา
โอ้ ศอก
โอ้โหดูครับดูครับมา ทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
ศอกเข้าปากเมื่อสักครู่นี้นี่ภูทอกนี่มีอารมณ์ชัดเจนแล้วครับภาษากายนี่คือเดินเอาคืนครับเอาแข้งซ้ายแสนเพชรตวัดไปครับภูทอกโยกมาโยก เดี๋ยวดูครับเกรงหมัดจับอยู่ได้แข้งขวาสวนขึ้นไปยังติดมาครับแสนเพชรขยับเบียดเข้ามาใกล้ๆจับในแล้วครับดูจังหวะนี้เป็นของใคร
รวบได้ครับยังตีไม่ได้กรรมการแยกเลยนะครับนี่แหละครับที่เรียกว่าถูกที่ถูกเวลามวยถูกคู่เอ้าหมัด
โอ้โห
ต่อยหมัดคืนด้วยแข้งขวาเลยนะครับแสนเพชร
โอ้โห
เอาละครับหัวฮุกซ้าย คู่นี้ภาคที่ 2 ภาคที่ 2 เร้าใจเลยครับ
เอาใกล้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 
โอ้โหนี่ครับ มาสะใจถูกอกถูกใจท่านผู้ชมชาวต่างชาติครับ โอ้โหนี่ครับมาเมืองไทยมาไม่มาที่เวทีมวยราชดำเนินนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะคุณติ๊บดูครับตกชกกันแบบนี้เลย
โอ้โหขวาจิ้ม โอ้นอกจากจะชกกันมันแล้วครับได้เห็นอาวุธ muaythai แบบครบเครื่องแล้วครับที่นี่คือบ้านของ muaythai ครับศึกเพชรยินดีเอาดูครับในอีกทีหนึ่งของใครแม่ล็อกได้ดีทั้งคู่แต่ว่าจังหวะตีไม่ถนัดครับกรรมการต้องเบรกต้องแยกดึงออกมา
มันต้องแบบนี้ครับ ศึกเพชรยินดีมันต้องสนุกเร้าใจแบบนี้ครับต้องมองไม่ออกต้องบอกไม่ถูกแข้งขวาไปอ้าวภูทอกเตะมาแสนเพชรขยับหาช่องหาจุดก่อนครับมาซ้ายให้อับมาทักทายเอาแข้งขวาคืนด้วยขวาครับ
โอ้โห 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 ไม่ยอมกัน
โอ้โหเตะได้น้ำหนักทั้งคู่ครับ
โอ้โหนี่ครับมาประเภทหนักแรงหนักแรง นี่ครับของดีเลยครับโอ้โห นี่ครับกีฬาศิลปะนี่ถีบหน้าอีกมาโมโหปกติโมโหอยู่แล้วตอนนี้
โอ้โห บาทาลูกพัก
<laughs> นี่ครับ
ยั่วโมโหเข้าไปอีก
โมโหเข้าไปอีกแล้วคุณติ๊บ
เพิ่มความเดือดของเกมครับพี่บอลเอาปลายยกแล้วได้ไม่ได้
โอ้โห
ว้า หมดยกก่อนเหลืออีก3 นาทีครับยก
การที่ปรึกษาของบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภานุพงศ์ทิพยเสวตครับท่านอดีตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีขอบคุณเสี่ยกับครับคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถพร้อมด้วยคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์นะครับที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดขอขอบพระคุณครับ
นะครับตามต่อครับยกที่5ยกสุดท้าย3นาทีสุดท้ายครับ บรรยากาศสถานการณ์ในบีบให้แสนเพชรต้องออกมาเปิดเกมเดินครับลุยเข้าไปทีมยอดหน้าครับภูทอกมีแข้งขวาโต้ตั้งรับแต่ว่าไม่ยอมรับอย่างเดียวแล้วครับมีโต้มีเถียงแต่ว่าแสนเพชรนี่มาแรงเหลือเกินครับยกนี้
อยู่ที่ยกนี้แหละครับ3นาทีสุดท้ายครับใครจะทำผลงานได้เข้าตากรรมการมากกว่ากันครับภูทอกแดงนะครับนักสู้บึงกาฬ น้ำเงินแสนเพชรจากบุรีรัมย์ ตีได้ถ้าตีได้กรรมการจะปล่อยให้ตีแต่ว่าถ้าใกล้เชือกเกินไปกรรมการจะแยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับสถานการณ์มันคู่คี่ตั้งแต่ต้นเกมจนมาถึงยกสุดท้ายครับ ดูครับต่างฝ่ายต่าง ดูแสนเพชรเปิดเกมซ้ายหน้าไปภูทอกโตขวา
ดูครับภูทอกนี่ดูมั่นใจในผลงานของตัวเองครับแต่ว่าแสนเพชรเอง ก็เดินแบบระมัดระวังแบบรัดกุมครับ แม่มั่นใจแต่ว่ายังไม่สุดเลยครับจะขออีกสักทีขอสักดอกขอสักชุดจะได้ไม่ได้เดี๋ยวดูครับ
อยากจะทำอะไรต้องทำให้สุดไปเลยนะครับทั้งแดงและก็น้ำเงินครับเดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับนะครับ ถ้าผลการแข่งขันไม่ได้ดังใจนี่เดี๋ยวนอนไม่หลับครับอ้าวแสนเพชรพยายามจะเดินรุกไล่ครับซ้ายยกบังไว้ทันอ้าวดึงหลบมาสายตายังดีอยู่นะครับภูทอกแสนเพชรเอาแข้งขวาไปมา
โอ้โห
เสียจังหวะเล็กน้อยครับ
เสียจังหวะแล้วเสียหายหรือเปล่าครับพี่บอล
มาดูแล้วมายังครับยังเสียหายไม่เยอะมาที่มุมน้ำเงินบอกขอสวยๆชุดเดียวสวยๆชุดเดียวครับโอ้แต่ว่าภูทอกมารวบไว้ก่อนรวบไว้ก่อนกรรมการชัยยุทธแกะแยกออกมา
มาดูครับนาทีสุดท้ายครับ ถ้าสู้กันก็ได้วัดแหละครับขืนวัดเหลี่ยมวัดไอคิวครับแม่จังหวะนี้ภูทอกครับแม่ขยับหลอกและเกี่ยวล้มลงไปครับไม่เจ็บอะไรแต่ว่าแม่มันได้ทรงได้เหลี่ยมได้รูปครับแค่ขวาอีกทีหนึ่ง
แกใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับภูทอกได้จังหวะเขี่ยมาโดนยับ ตอนนี้ตีกันเชียงวนไปรอบแล้วนะครับภูทอกแสนเพชร ขยับ แข้งขวาไปครับมา หาตัวเจอไหมครับหมัดมาเข้าในได้ล็อกมาแต่ว่าจังหวะการตีมันยัง ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
มาเวลายังอีกประมาณ20วิครับ ดูครับ มาเดี๋ยวต้องดูครับมีจุดเปลี่ยนพลิกเกมอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเวลามันงวดลงมาเรื่อยๆเลยคุณทิพย์
แม่ต้องชื่นชมครับทางด้านของแสนเพชรครับมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่ยอมครับดูครับ เดินไปเรื่อยครับระฆังไม่ดังก็ไม่หยุดเดินครับนี่คือสิ่งที่ต้องชื่นชมเขาแล้วครับทางด้านของแสนเพชรแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ5ยกคุณภาพของคู่รองศึกเพชรยินดีครับผ่านพ้นไปเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันครับ
โอ้โหนี่ครับยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นฝ่ายแดงย้ำแค้นไปหรือว่าฝ่ายน้ำเงินแก้มือได้ครับกรรมการชัยยุทธเดินไปรับใบให้คะแนนใบที่2แล้วก็ นี่ครับสุดท้ายหันไปทางด้านมุมแดงครับภูทอกส.มงคลการช่างวันนี้ย้ำแค้นนะครับย้ำแค้นชนะคะแนนแสนเพชรเกียรติธงยศ